พาร์ทน้ำมันละลายหมดแล้วนะคะ น้ำใสเลยค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นส่วนของพาร์ทน้ำ อันนี้เป็นโคคามิโดพรอพิวบิวเทนที่ชั่งไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือ ไกลคอลนะคะ โมโนโพรพิลีนไกลคอล ตัวนี้ก็เป็นสารละลายน้ำตาลหรือซอร์บิทอลนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกลีเซอรีน อันนี้ส่วนของน้ำเราก็นำมารวมกันนะคะ มาผสมกันได้เลย ผสมเสร็จ เราก็จะคนนะคะ มารวมกันนะคะ กลีเซอรีน คนคนให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันแล้วเราก็จะ เทลงไปในส่วนของ น้ำมันนะคะ เทส่วนผสมลงไปในน้ำมันนะคะ อาบน้ำมัน ค่อยๆเทนะคะ น้ำใส่น้ำมันนะคะ จำไว้นะคะ อย่าเอาน้ำมันใส่น้ำนะคะ เอาละ จากนั้นคน คนให้เข้ากันนะคะ จะเห็นไหมคะ โอ้ เกือบล้น เดี๋ยวเราจะมาเช็คอุณหภูมินะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ สารละลายด่างผสมลงไปก็คือ สารละลาย รังไหมของเรานะคะ เดี๋ยวเช็คอุณหภูมิไม่ควรเกินหกสิบ อุณหภูมิอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบกว่านะคะ ใช้ได้ นี้เราก็ นำสารละลายด่างที่เรา ละลายแล้วนะคะ นี้รังไหมผสมลงไป เทลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากัน จะมีความหนืด เห็นเป็นก้อนไหมคะ ต้องช่วยเขาละลายนะคะ บี้ บี้ บี้เขา คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะสิ้นสุดก็คือเขาเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วค่อยไปเทลงพิมพ์ เอาใช้เป็นเบสสบู่รังไหมต่อไป แต่ว่าขั้นตอนนี้ยังไม่เสร็จทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะมีเมื่อเข้าเนื้อเข้ากันเสร็จ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ ที่เราตวงไว้แล้ว พอใส่เอทิลแอลกอฮอล์ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ไตรเอทาโนลามีน